เดี๋ยวเรามาดู โช้คแผงคอของ clickคาร์บูกันนะครับคันนี้ง่าย ง่ายมากๆเลยดีกว่า ไม่มีอะไรซับซ้อนครับตัวนี้ เนี่ยครับของ clickคาร์บู มาก็ดูด้วยสายตาก็น่าจะโอเคใกล้เคียงอยู่ เดี๋ยวลองวัดดูที่เป็นไง นิดเดียว ใกล้เคียงมาก งานมีทั้งยากทั้งง่ายเนาะ วัดฉากดู วัดฉากของแกนแผงคอดู เดี๋ยวลองดูสิ เขาดัดกันยังไง ของง่ายๆเนี่ย เอา ซูเปอร์ลีนมาลองก่อน แล้วก็ เอาเหล็กแป๊บมาวัดแนวแกนมาหน่อย เอาแท่งเหล็กมาลองแล้วก็ ดัด ดัดระนาบมันอะ ให้โชคหน้ากับบังโคลนหน้ามันได้ตรงกลางกันอะ ให้มันกินซ้ายกินขวา ดัดแล้วก็เล็งดูอะเล็งดูมันใกล้เคียงมาก แต่ยังไม่ใกล้เคียงก็ดัดต่อ เราวัดไว้เราต้องจำให้ได้นะว่าตรงไหนเป็นตรงไหน เอ่อข้างไหนหุบข้างไหนทางถ้าข้างไหนมันหุบแล้วก็จับทาง นี่ถ้าเราวัดไว้แล้วอะจำให้ได้นะถ้าจำไม่ได้ต้องดูที่ ดูที่กระบอกโช้คมันจะตีข้างซ้ายข้างขวาข้าง L ข้าง R ไว้ จำได้ก็ต้อง ถ้าจำไม่ได้จริงต้องต้องต้อง วัดใหม่อะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้กันลืมกันหลง กันงงก็ต้องดูที่ตัว ตัวอักษรที่เขาตีอยู่ที่เอกบอกโช้คอะ ว่ามัน L หรือมัน R ช่วงเราวัดฉาก วัดฉากเราก็ดูไว้เลย อ๋อ L หุบนะหรือ R หุบนะหรือ L พอดีแล้ว R พอดีแล้วต้องดู ดูไว้กันกันพลาดอะ ตัวนี้มันนิดเดียวไม่มีไม่มีอะไรยากมากเลย เอาเหล็กลองมาลองดัด กันมันโดนไอ้หูใส่บังโคลนหน้าหูยึด น็อต น็อตหูยึดบังโคลนหน้า จะมีน็อตตัวเมียติด ติดอยู่ที่แกนแผงคอ ถ้ามันเสียหายหรือมัน กระทบกระเทือนมันจะทำให้เราเราดัดเสร็จใส่บังโคลนแล้วบังโคลนหน้ากับล้อหน้ามันจะไม่ตรงกัน ก็เช็คดูเนาะ ฉากเช็คฉาก เช็คฉากของแกนแผงคอ ตัวนี้มันง่ายจริงๆอ่ะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ จาก เวอร์เนีย ถ้าไม่มั่นใจก็เช็คอีกรอบนึงก็ได้ครับ โอเคครับจบข่าว ไม่มีแล้วครับเสร็จแล้ว ตัวนี้ง่ายครับ